ไอซ์คือรูปแบบหนึ่งของเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าเนื่องจากมีรูปประพันธ์เป็นก้อนผลึกใสเหมือนน้ำแข็งจึงมีชื่อเรียกขานในหมู่ผู้เสพว่าไอซ์ไอซ์เป็นยาบ้าที่บริสุทธิ์เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงมีฤทธิ์แรงกว่ายาบ้าที่เป็นเม็ด คนส่วนใหญ่คิดว่าสูบยาไอซ์แล้วไม่หลอนไม่บ้าไม่โทรมแต่แท้ที่จริงแล้วไม่ว่าสูบยาไอซ์หรือยาบ้าก็ทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้ทั้งสิ้นครับกลไกการออกฤทธิ์ของไอซ์หรือเมทแอมเฟตามีนจะทำให้รู้สึกตื่นตัวบดบังความรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกเคลิ้มฝันอยู่นิ่งไม่ได้นอนไม่หลับก้าวร้าวและรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองเกินไปอาจทำให้เกิดอาการทางจิตหูแว่วประสาทหลอนกลัวคนมาทำร้ายซึ่งถ้าเสพในขนาดยาที่สูงยังเพิ่มความต้องการทางเพศซึ่งอาจนำไปสู่การสัมสอนทางเพศซึ่งนำไปสู่การติดเชื้อเอดส์ได้เช่นกันครับสารตั้งต้นของการผลิตมักจะเป็นอีฟรีดีนซูโดอีฟรีดีนและอื่นๆซึ่งขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดให้สารเหล่านี้ที่เป็นสารตั้งต้นของการสังเคราะห์ยาบ้าเป็นวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทสองซึ่งตามกฎหมายห้ามมิให้ผู้ใดผลิตขายนำเข้าหรือมีไว้ในครอบครองดังนั้นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์จึงหายากขึ้นมากรวมทั้งนโยบายของรัฐบาลที่ได้ประกาศสงครามกับยาเสพติดอย่างเอาจริงเอาจังการผลิตในประเทศจึงน้อยลงมากการควบคุมตามกฎหมายเมทแอมเฟตามีนจัดอยู่ในกลุ่มยาเสพติดให้โทษในประเภทหนึ่งตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับ